สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ เอฟ ซี ญาญาพีสู้ขู่สุคนเก้าครับ มามาแล้วครับ ครูตั๋วกับช่องครัวคุณตั๋วครับพี่น้องครับ มามื้อนี้เมนูแซ่บๆก็พี่น้อง มาเบิ่งนี่ครับตืดต้มปลานิลเด้อพี่น้องเด้อเพียตัวบักใหญ่ครับ ตัวละโลพี่น้อง โอ้ย ไปตลาดมานี่ครับ ใส่นี่ แกงครับ ไอ้ใส่เเม่เป้งมดแดงพี่น้อง มีไข่น้ำนิดหน่อยครับ นี่เด้อโอ้ยนี่นี่น้ำมันทั้งพี่ครับพี่น้องน้ำกับเเม่เป้งอยู่ทั้งพี่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยพี่น้องเด้อนี่ครับมีแจวจักหน่อยครับแจวแจวกินกับกับลาบครับผักมื้อนี้มีโอ้ยออกไปก็กลืนน้ำลายพี่น้องหูเสือเจ้าเก่าครับของหมักของโปรดครูตั๋วพี่น้องเอานี่มาฝากพี่น้องครับวันนี้หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าไม้ครับผักเเพรวพี่น้องมาคำแรกแขกหมานพี่น้องอุ้ยน่าเสียดายอันเดียวครับอย่าว่าจังสันจังสี่อายห่วยๆถ้าเป็นข้าวเหนียวจุจำคือสีแซ่บครับนี่ขอเป็นข้าวเจ้าครับพอดีทรัพยากรหมดจังหน่อยครับรอหลังสงกรานต์ครับกลับบ้านบ้านเฮาเดี๋ยวเสียวมาตุยๆเขามาพี่น้องคำแรกแขกหมานเบาไหลครับเบาอะไรห่างอืมไอห่วยเด้อพี่น้องเด้อฮอก็ปงหมอมาหันครับบ่ละโอ้ยเป่ายังไงอืมพี่น้องมันเป็นตะนายครับเเม่เป้งมดแดงไหมอืมอืมเเม่เป้งสดๆนะครับเนี่ยอืมเป้งเป้งเป้งครับอืมได้ไหมพี่น้องมาครับพี่น้องมากินข้าวนำครูตั๋วครับอาจารย์จันเนอะอาดเข้าตาเข้าตาเจียวหอมๆจังสิน้องพี่น้องนะกินหนอดซอยจุเนี่ยพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวบ่ดังครับ มามาไหนมากินข้าวกินข้าวหลายกำหลายไฟหลายคู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะภารกิจการงานโอ้จุจานมันหน่อยนะพี่น้องนะมีที่สดมันแซ่บกินพร้อมกันได้หลายอัน <coughs> โอ้ใบหูเสืออันนี้ได้ปุ๋ยสูตรใหม่มาพี่น้องบ่ได้ว่าได้โม้ได้คุยนี่ครับเฮ็ดปุ๋ยมักปุ๋ยเองหูสูตรแล้วปลูกผักงามแฮงพี่น้องเดี๋ยวสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งดินแบบใดปลูกผักงาม บ่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้องบ่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง งามแท้ สูตรปุ๋ยหมักธรรมชาติพี่น้องจากครัวคุณตั๋วสิเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่ง มื้อหลังว่างๆก็ได้พี่น้องนะ มื้อนี้กินข้าวนำกันก่อนครับ ตอนนี้ใหญ่ๆอายห่วยๆบางทีน่ะปรุงใหม่ๆพี่น้อง อืม ผักเเพรวพี่น้อง <coughs> ปั่นใหญ่ๆหยอดงามๆ กินเอาซอยจุเขา ลาบบ้านเฮา ผักเเพรวนี่กินเอาลาบปลาพี่น้อง ลาบปลาดุกนี่โอ้ยอัศจรรย์นะ อืม ขอให้พี่น้องเบื้องกลางเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาสดเเม่เป้งทั้งนี้ครับ อืมพี่น้อง โอ้ฟินแฮง เปีย ผักกระสดได้เด้อพี่น้องนะ อืม หมูเสือพี่น้อง ม่วนเลย อืม อืม ผักเเพรวแบบ <coughs> เป็นยานะพี่น้องนะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อดีครับ <coughs> อืม ปลอดสารนี่ดีรอได้พี่น้องมึง <coughs> อืม นอนดวงผักบงมันกิน <coughs> ใบกาดเครื่องมันกินต่อไปเลยเพราะว่าใบนี้มันมีอัน อ่าสารทางเคมีครับ อืม มันปกป้องตัวมันเองอืม ผู้ลงคนมัก <coughs> เอาพริกผงน้องเนาะพี่น้องเนาะแล้วค่อยสดเนาะ จับเพื่อน อืม อืมพี่น้องเนาะ ตอนปาม อืม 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 ตอนยังไงพี่น้อง <coughs> อืม นี่ทรงคือ <coughs> สีหูนักจังไหมพี่น้อง กินข้าวคาบเดียวเนอะมันนี่นะ <coughs> ไปงานหลายครับ สัตว์ตะมาสอนมากินย่างเลย หืม อืมพอแล้วพอแล้ว แม่บ้าน ยานไปยิ้ม กินปลาพี่น้องเบิ้ง ขอโทษขออภัยแล้วพี่น้องนะอาจจะดังจุจ๊ะจุจ๊ะยังไงวะจะว่ากัน ถือว่าเป็นศิลปะเนาะพี่น้องเนาะ ศิลปะในการกินครับ อืม อืม หัวเด้อพี่น้องหัวเด้อ เพีย <coughs> ใส่หลากผักชีจักหน่อย อืม อืม โอ้ยอ่าเนี่ยมันเรื่องศิลป์พี่น้องโอ้ยเเม่เป้งกับมันมันโอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอาเดี๋ยวคำพี่น้องอืมอ่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยอืมมันยังแทบจะวางซ้อนไม่ได้เเม่เป้งมดเเดงมาเนี่ยพี่น้องตัวนี้ครับอืมยำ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 เมนูเนี่ยตาตึงใจพี่น้องต้มปลานิลใส่เเม่เป้งมดเเดงพี่น้องเอาครับกับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกับเมนูนะครับต้มปลานิลนะครับใส่เเม่เป้งมดเเดงกับไข่มดเดงน้ำนะครับตบท้ายก็มีกินข้าวกับข้าวสวยฮ้อนๆพี่น้องใบหูเสือนะครับพร้อมแจ่วโอเคนะครับพี่น้องโอ้ยแซ่บแห้งครับมื้อนี้ครับก็ขอฝากความฮักความคิดฮอดความห่วงใยไปหาพี่น้องสู่ขู่สู่คนสู่หัวสู่เย็นคือเก่านะครับพี่น้องเนาะกับอ่าครูตั๋วก็อยากจะฝากให้พี่น้องกดซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจกดซับสไครบ์ให้กันนะครับเพื่อจะมีอ่าแรงในการเฮ็ดวิดีโอต่อไปนะพี่น้องเด้อสิฮู้ว่าพี่น้องมักแน่หรือบ่บ่มักแน่นะพี่น้องนะเอาอันนั้นก็เป็นกำลังใจกันอีกเทีนึงพบกับครูตั๋วกับช่องครัวคุณตั๋วได้ไหมเด้อพี่น้องเด้อกับเมนูหน้าครับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ